สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สิบเดือนห้าปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ไม่เข้านะครับผมนะ ฮานอยผมไม่เข้านะทั้งแยกทั้งเม็ดเดียวนะไม่มีมาไม่มีมาเลย เด่นก็ยังไม่มา สูตรแยกนอยเด่นก็ยังไม่มา เม็ดเดียวก็ไม่เข้า เมื่อวานนี้ผมไม่หกนะครับ ไม่มีหกมาเลย หลุดเลย ไปออกย้อนหลังศูนย์ นะออกศูนย์ย้อนหลัง อ่ะสู้กันต่อ ฮานอยนะ วันนี้ขอให้มีสาม สามเนาะ ขอให้มีสามมาแล้วกัน ก็จะมี สามศูนย์สามหนึ่งสาม แปด สามเจ็ด สามเก้าสามสองแล้วก็สามห้า ไม่มีแต่สามหกกับสามสาม ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สามแปด สามแปดสาม ศูนย์ ศูนย์นี่ก็มาบ่อยศูนย์กับเจ็ดนี่มาบ่อย สามเจ็ด สามศูนย์สามเจ็ดสามแปดแล้วก็สามหนึ่ง รอบที่เน้นวันนี้วันนี้วันนี้ขอเน้นปกตินะน่าจะเป็นปกติมากกว่าทุกคน ปกติกับ วี ไอ พี นะ สองฮานอยนี่แหละพิเศษถ้าจับก็ได้ไม่จับก็ได้นะ สำหรับพิเศษนะ ขอเน้นปกติกับ V กับ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ